วันนี้เราอยู่วัดไชโยนะครับ วันนี้เรามาโซนวัตถุมงคล ถวายสังฆทาน โอ้เต็มเลยครับ ขออนุญาตถ่ายนะครับ ขออนุญาตถ่ายนะครับ นี่ปี2566นะครับ สร้าง199องค์องค์ละ300 บาท ตรงนี้จะเป็นพระสมเด็จเกศไชโย7ชั้นนิยม พิมพ์หูปะ บ่านะ หูปะบ่า สร้าง299องค์ 2,999 องค์นะครับ วันนี้องค์ละ500นะ เจริญพร8ทิศ นี่เต็มเลย ปี2539ก็มีนะ อันนี้ หลวงปู่ศิลาปลุกเสก209องค์องค์ละ200 บาท โอ้ มาถึงพิมพ์นิยมที่ผมบูชาอยู่นะครับ เจริญพร8ทิศนะ เนื้อนวะหน้ากากทองคำ ปี65นะครับ 13,000 เนื้อไทเท 4,000 นะครับ นี่น่าจะเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อเงินแท้ 5,200 บาทครับ เนื้อเงินต่อ9รอบนะ 4,500
ไหว้พระขอพรแล้วแวะมาร่วมบุญด้านนี้ได้นะคะ ร่วมบุญซื้อที่ดินตารางวาละ1 บาทและเขียนชื่อเขียนนามสกุลฝากไว้ที่วัดไชโยกันได้นะคะ
มีนำเลิกด้วยนะครับ
ขอเชิญทุกท่านมาร่วมตั้งจิตอธิษฐานศรัทธาไว้ในองค์พระสมเด็จ
เนื้อทองแดงหน้ากากเงินนะครับ
ชื่อประจำดวงแสงดวงเพื่อนำไปบวงสรวงในองค์พระสมเด็จองค์ใหญ่ที่หล่อด้วยโลหะ
เนื้อซาติงลงยาจีวรนะครับ
ทองคำและปิดทองด้วยวัตถุมงคลของทางวัดไชโย
เนื้ออัมปาก้า ยาแดง มีพุทธพิมพ์นะครับ เนื้อเงินยาเขียวแล้วก็ยาน้ำเงินนะครับ
มาได้นะคะ ทางด้านขวามือจะเป็นจุดที่เรารายการความสีประจำวันเกิดจากวันพระประจำวัน
ปี 2521นะครับ
เติมน้ำมันตะเกียงเพิ่มแสงสว่างให้กับชีวิต เปลี่ยนชีวิตโค
2539
อืม
กระบือสู่โลกสองที่คุณได้
36 เหลือสององค์
ไหว้พระขอพรแล้วแวะมาร่วมบุญแวะมาทำบุญกับทางวัดได้นะคะ
36 เหลือแค่ 2องค์แล้ว รุ่นมหาเศรษฐี
วันนี้ผู้มีจิตศรัทธาที่ทำบุญ100 บาทขึ้นไป เรามีพระสมเด็จสวยๆมาแจกให้กับทุกท่านนะคะ
พุทธพิมพ์ เนื้อทองแดงนะองค์ละ900
ไหว้พระขอพรแล้วแวะมาร่วมบุญแวะมาทำบุญกับทางวัดได้นะคะ
เนื้อทองแดงชนวนนะครับ โอ้เพิ่งเห็นนะครับเนื้อนวะองค์ละ900ถูกมาก 999 องค์ มันจะบูชาให้เปล่าครับแป้ง นี่เป็นชุดนะ เอาไหม
อืม
องค์เล็ก ห้อยง่ายประจำสี
องค์ที่เขาชอบหมายถึงไหนคะ อันนี้เป็น
ที่เป้งชอบ
เสริมดวง
ครับผม องค์ที่เป้งชอบอยู่นู่น
ที่ประเทศเป็นคนทำ ร่ม
ถามพี่เขาเลย
ไปแล้ว
อ๋อพุทธพิมพ์ นี่คือเนื้อพุทธพิมพ์ที่ถ่ายมาได้นะครับสวยมาก ฝากช่องของเราด้วยนะครับอาร์มแป้งพระใหม่นะครับขอบคุณครับ